สื่อหลายสื่อเอาภาพช้านั้นมาครับที่ทางด้านของเทชอนเทเลอร์เนี่ยมาชนเจสันคิดเขา slow ภาพดูครับมันปรากฏว่าทางด้านของเจสันคิดครับมีการพูดเบาๆกับเทชอนเทเลอร์ว่า hit me หรือแปลเป็นไทยง่ายๆครับชนกูชนกูชนมาชนเร็วๆซึ่งไอ้จุดนั่นแหละครับ NBA คือเขารู้เลยครับว่าเฮ้ยมันเป็นการเบรกเกมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวลานอกของทางด้านทีมบรุกลินเน็ตเนี่ยไม่เหลือแล้วดังนั้นแน่นอนครับว่าต้องหากลเม็ดกลวิธีอะไรก็ได้เพื่อที่จะสามารถหยุดเกม
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In the Zone รายการนี้จะพาทุกท่านมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องของบาสเกตบอล NBA นะครับแล้วก็บาสเกตบอลทั่วโลกเลยนะครับแล้ววันนี้เช่นเคยครับอยู่กับผมเอ๋วัชรินทร์ จตุชัยนะครับหรือ เอ๋ NBA ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะเอาเรื่องที่เรียกได้ว่าน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับเป็นเรื่องของน้ำอัดลม 1.5 ล้านบาทซึ่งบางคนแน่นอนครับบอกว่าเฮ้ยน้ำอัดลมอะไรวะมันมีมูลค่าถึง 1.5 ล้านบาทวันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันต้องย้อนไปนิดนึงนะครับว่าในโลกเรานะครับแน่นอนว่าการที่อยู่ในสังคมได้เนี่ยมันต้องมีคำว่ากฎระเบียบต่างๆซึ่งแน่นอนว่าถ้าประเทศไหนหรือถ้าเมืองไหนไม่มีกฎเนี่ยต้องถูกมีการปรับนะครับต้องถูกมีการลงโทษจะไม่มีกฎไม่ได้ครับจู่ๆคุณจะไปว่าคนอื่นแล้วคุณจะเอาโพเดียมทุ่มใส่มันก็ไม่ใช่หรือจู่ๆคุณจะไปหวดใครมันก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันแน่นอนครับว่าลีก NBA ก็เช่นเดียวกันนะครับลีก NBA ก็มีกฎครับว่าถ้าใครทำผิดหรือใครทำไม่ถูกตามกฎเนี่ยก็จะมีการปรับย้อนไปนะครับเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนปี 2013 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเกมสำคัญเกมหนึ่งครับก็คือเป็นเกมการเจอกันของ Brooklyn Nets นะครับเจอกับ LA Lakers ซึ่งไอ้เกมนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเกมเนี่ยดำเนินคู่คี่มาอย่างสนุกสนานมากมายนะครับจนกระทั่งถึงในช่วงท้าย quarter ที่4เนี่ยแต้มเรียกได้ว่าเบียดกันมากครับแล้วตอนนั้นเนี่ยลีกประมาณสัก 8.3 วินาทีตอนนั้นเนี่ยทางด้านของเลเกอร์เนี่ยนำอยู่ 96-94 มันไม่ใช่แค่นั้นครับก็คือกรรมการเป่าหยุดเกมหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมจู่ๆกรรมการเป่าหยุดเกมนะครับมันเกิดจากตอนนั้นเนี่ยน้ำอัดลมเนี่ยมันหกอยู่บนพื้นซึ่งเขาก็มีการย้อนไปดูภาพช้าเขาว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากนะครับการที่เทชอนเทเลอร์นะครับผู้เล่นของบรุกลินเน็ตในตอนนั้นนะครับเดินไปสะดุดแล้วก็ไปชนเจสันคิดซึ่งเป็นหัวหน้าโค้ชของทีมบรุกลินเน็ตตอนนั้นและไอ้แก้วน้ำที่เจสันคิดถือก็เป็นแก้วน้ำอัดลมที่แกกำลังจะดื่มจู่ๆเทชอนเทเลอร์เนี่ยไปชนเสร็จปั๊บเนี่ยคิดก็เซแล้วก็น้ำอัดลมก็หกลงบนพื้นกรรมการต้องเป่าหยุดเกมเพื่อมาเช็ดฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแล้วก็จบเกมกันไปสื่อก็มาถามแบบติดตลกตอนหลังเกมครับว่าเจสันคิดทำไมคุณทำน้ำอัดลมหกในช่วงวินาทีที่มันสำคัญขนาดนี้คิดบอกเลยครับบอกว่าโหคุณจะไปรู้อะไรแน่นอนว่าตอนนั้นคือเทเลอร์เนี่ยตัวเขาเปียกเหงื่อมากเขาเล่นมาทั้งเกมเขาก็มาชนผมแล้วผมก็จะไปเขียนแผนให้ลูกทีมชนผมเสร็จปั๊บผมก็เสียหลักน้ำอัดลมก็เลยหกใส่พื้นก็มันแค่นั้นเพราะมันลื่นมันเป็นอุบัติเหตุมันไม่ตั้งใจ คิดก็ตอบไปอย่างนี้ครับผู้สื่อข่าวก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องตลกแล้วคือมันคงเป็นอุบัติเหตุสุดท้ายคิดเขาก็ย้ำว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุนะบางคนคิดว่าเรื่องมันจบเท่านั้นครับมันไม่จบเท่านั้นรุ่งขึ้นครับลีกสั่งปรับเจสันคิด 50,000 เหรียญสหรัฐครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1.5 ล้านบาทถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลยคนก็เกิดความสงสัยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆลีกถึงปรับเจสันคิดทั้งๆที่มันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุไม่ใช่เหรอแน่นอนครับว่าก็มีการไปสืบสาวหาเรื่องว่าทำไมมันถึงต้องมีการปรับเจสันคิดขนาดนั้นมันจะมีคำหนึ่งครับใน NBA จะเป็นศัพท์ที่เขาเรียกกันก็คือคำว่า ice ice นี่ไม่ใช่น้ำแข็งนะครับแต่ ice เนี่ยในความหมายของ NBA ก็คือว่ามันเป็นการเบรกเกมลองคิดภาพตามผมนะครับว่าอย่างเช่นสมมุติถ้าแต้มมันคู่คี่มาเนี่ยนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าทีม A เจอกับทีม B เนี่ยแต้มคู่คี่มาเสมอกันที่สักประมาณ 90-90 นะครับแล้วทีม A ได้ชู้ตลูกโทษเนี่ยแล้วสมมุติถ้าโค้ชทีม B เนี่ยเบรกเกมโดยการขอเวลานอกสิ่งที่ตามมาก็คือว่าทีม A อาจจะมีการรวนต้องเปลี่ยนแผนเกิดขึ้นนะครับแน่นอนว่ามันเป็นการเบรกในช่วงท้ายเกมเพื่อจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแผนโค้ชต่างๆนานาทำให้เกมอีกฝั่งสามารถที่จะกลับคืนมาได้อันนี้คือเขาเรียกว่าไอซ์ก็คือว่าเป็นการเบรกเกมซึ่งเป็นการเบรกโดยที่ต้องมีเวลานอกเหลือแต่เคสมันไม่เท่านั้นครับสื่อหลายสื่อ ESPN CNN หลายสื่อมากมีการไปจับครับ Bleacher Report ก็เช่นเดียวกันครับเอาภาพช้านั้นมาครับที่ทางด้านของเทชอนเทเลอร์เนี่ยมาชนเจสันคิดเขา slow ภาพดูครับมันปรากฏว่าทางด้านของเจสันคิดครับมีการพูดเบาๆกับเทชอนเทเลอร์ว่า hit me หรือแปลเป็นไทยง่ายๆครับชนกูชนกูชนมาชนเร็วๆซึ่งไอ้จุดนั่นแหละครับ NBA คือเขารู้เลยครับว่าเฮ้ยมันเป็นการเบรกเกมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวลานอกของทางด้านทีมบรุกลินเน็ตเนี่ยไม่เหลือแล้วดังนั้นแน่นอนครับว่าต้องหากลเม็ดกลวิธีอะไรก็ได้เพื่อที่จะสามารถหยุดเกมได้เสร็จทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียสมาธิและรวนหรืออาจจะเป็นการส่งซิกแผนให้กับผู้เล่นเพื่อนร่วมทีมต่างๆลูกทีมต่างๆพวกนี้ก็เป็นไปได้แน่นอนครับว่าสื่อบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหลังจากมีการสืบสวนหาเรื่องราวกันสักแป๊บหนึ่งเสร็จครับมาร์คคิวบันเอามาบอกนะครับบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่บังเอิญของเจสันคิดผมบอกได้เลยคิวบันบอกครับเพราะคิวบันบอกว่าผมเคยอยู่กับเจสันคิดมาก่อนแล้วผมการันตีว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะว่าในปี 2009 ตอนที่ดัลลัสเจอกับชิคาโกซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกมบี้กันมากครับในช่วงท้ายเกมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดิร์กโนวิสกี้ได้ชูลูกโทษกำลังที่จะชูลูกโทษแหละแต่ตอนนั้นก็คือว่าทางด้านของเดลแฮร์ริสซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชของบูตอนนั้นเนี่ยพยายามที่จะช็อตเกมหรือไอซ์เกมโดยที่เดลแฮร์ริสเนี่ยก็ทำน้ำหกแบบกรณีนี้เช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับว่าทางด้านของมาร์คคิวบันบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเจสันคิดจงใจที่จะเบรกเกมจงใจที่จะหยุดเกมเพื่อที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามสับสนและเพื่อที่จะทำให้ทีมเขาเนี่ยมีเวลามากขึ้นในการเปลี่ยนแผนในการทำแผนอื่นๆต่างๆมากมายแน่นอนครับว่าในเรื่องของการไอซ์เนี่ยหรือการเบรกเกมเนี่ย NBA ชอบทำมากโค้ชหลายคนมีแท็กติกพวกนี้มากผู้เล่นหลายคนก็มีแท็กติกเหล่านี้เช่นเดียวกันมีละครต่างๆที่สร้างขึ้นมาเป็นฉากฉากหนึ่งมากมายหรือมีเคสหลายเคสที่ผู้เล่นกับโค้ชเนี่ยทำอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกันมากมายอย่างที่มาร์คคิวบันบอกเลยครับคิวบันบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญของเจสันคิดพวกคุณอาจจะมองว่าเรื่องบังเอิญแต่คนวงในเขารู้กันว่ามันเป็นเรื่องที่จงใจ และแน่นอนครับว่าลีกคือเขาก็ทันเกม ถึงขั้นเอาภาพช้ามาดู ถึงขั้น replay ภาพช้าครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือสุดท้ายเขาก็ปรับเจสันคิด 50,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ1,500,000 บาท เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากเลยใช่ไหมฮะ1,500,000นี่คุณสามารถที่จะซื้อรถเก๋งซีดานญี่ปุ่นตัวท็อปได้ตัวหนึ่งสบายๆเลย แต่นี่กับแค่น้ำอัดลมแค่แก้วเดียวเท่านั้น แต่แน่นอนครับว่าการไอซ์ของเจสันคิดเนี่ยไม่มีคนรู้ครับว่ามันจงใจหรือว่าอุบัติเหตุ แต่ที่แน่ๆครับในวันนั้นเนี่ยที่เลเกอร์เจอกับบรุกลินเน็ตเนี่ยทางด้านของเลเกอร์ก็ชนะบรุกลินเน็ตไป 99-94 การไอซ์ของเจสันคิดไม่เป็นผลแถมทีมยังแพ้อีก และที่สำคัญก็คือว่าเขาถูกลีกปรับเงินอีก1,500,000 บาท ซึ่งแน่นอนครับว่าการเบรกเกมการหยุดชะงักเกมต่างๆเนี่ยแท็กติกต่างๆ มันมีมาขึ้นมาทุกยุคทุกสมัย แต่สิ่งที่ลีกต้องมีการปรับตัวก็คือว่าต้องมีการปรับตัวเพื่อที่ว่าจะรู้ว่าอันไหนเป็นละคร อันไหนเป็นของจริง และอันไหนเป็นอุบัติเหตุล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของน้ำอัดลมราคา 1.5 ล้านบาท แน่นอนครับว่าเพื่อนๆสามารถติดตามรับฟังช่องทางของ Main Stand ได้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ mainstand.co.th นะครับหรือใน Facebook Main Stand หรือใน YouTube พิมพ์คำว่า Main Stand ในช่อง Podcast นะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify Podcast Apple Podcast หรือ SoundCloud Podcast นะครับและในวันนี้ครับผมเอ๋วัชรินทร์ จตุชัยนะครับหรือ เอ๋ NBA ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter b l o g d i t เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast